Morning ค่ะท่านผู้ชม
Morning.
วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ วันที่สี่แล้วค่ะ วันสุดท้ายจะไป SHOPPING ค่ะ ก็ไปทุกที่ที่มีให้ให้ซื้อของนะครับ แล้วดูปาก ดูสภาพปาก ดูสภาพปาก แอบกินอะไรมาคะ
อะไร
เออ โอเค เดี๋ยว ไปดูกันว่าวันนี้จะได้อะไรบ้าง แล้วจะไปที่ไหนกันบ้าง เพราะว่ามามาหามาหลายที่มาก โอเค มีทั้ง SHOPPING รองเท้าอะไรต่างๆของมามาแล้วก็มีของเด็กด้วยนะ โอเคไหมคะ โอเค แต่ตอนนี้มามาแวะไปซื้อของก่อนซื้อ เออ ไม่รู้มามาจะโดนหรือเปล่าครับ แต่ป๊าป๊าเนี่ยเมื่อยเท้ามากครับป๊าป๊าก็เลยโดนแน่นอน คนนั้นก็ได้มาแล้วครับหนึ่งชิ้น <laughs> ห้าพัน คือที่ไทยเขาไม่รู้ราคาแต่เขาบอกว่าสตาร์ทห้าพัน เมื่อแม่ SHOPPING ครับ ก็เลยพา baby มาเล่นตรงนี้
A A a few a a few moments later.
คือที่จริงรู้นะครับว่ามีงานไฟแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้สังเกตว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วเดินทะลุมาเจอเฉยอ้อฝั่งนู้นก็มี วันนี้เป็นวันที่ช็อปอย่างเดียวครับ เมื่อเช้าเราไปอยู่ที่ห้าง ห้างหนึ่งแถวที่พักเราอะชื่อห้างอะไรไม่รู้จำไม่ได้ เดี๋ยว <laughs> ไว้ให้ดูตรงเนี้ย แล้วก็มาที่นี่อีกแล้ว ที่นี่ไอตรงกุริโกะอะอะไรนะชินไซบาชิเหรอที่เดินเรื่อยๆมาเนี่ยครับ มาเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองครับ มาทุกวันมาม่าก็ไปช็อปตอนนี้ ผมมาเดินเล่นเรื่อยเปื่อยครับ ดูว่ามีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวจะกลับไปหามาม่า อ๋อ อ๋อ ปัญหาของการกินทาโกะครับ คือ ชอบลืมว่ามันร้อน ดีนะ ตอนแรกชั่งใจอะว่าจะซื้อไหมร้านเนี้ย ตอนนี้เห็นในรีวิวคือคนมันเยอะนะ แต่วันนี้คนมันไม่เยอะ แล้วมันขายขั้นต่ำมันสิบชิ้นไง ผมก็กลัวกินไม่หมด แต่สุดท้ายก็เอามา เพราะว่าอยากลอง ปรากฏอร่อยครับ อือหือ เฮ้ยแล้วตรงนี้มันอเมริกันจริงว่ะ มีแบบเขาเล่นสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างงี้กันด้วยตรงเนี่ย เหมือนเหมือนคนละฟากกันเลยนะ คือที่จริงอยู่แค่คนละฟากถนนกั้นนะ กับฝั่งนู้นกับฝั่งนี้นี่คือคนละแนวเลย โอเค เดี๋ยวกลับไปหามาม่ากัน ต้องกินปะ อืมได้ชีสเค้กมาให้พอใจแล้วครับผม เขาบอกว่าเก็บได้สามวันนะ เดี๋ยวมาดูกัน ที่จริงพรุ่งนี้ก็หมดแล้วแหละ ไปไปหาพอใจก่อน ไอติมปู ลองดูซิมันเป็นยังไงกัน ไอติมปู
เออเนี่ยเขาบอกราเมงร้านนี้อร่อย
ไหนอะ
เขาบอกอยู่ตรงซอยปูยักษ์
ปูยักษ์ มันก็เหมือนไอติมนมเค็มๆครับ ใช้ได้อยู่ อร่อยดี ระหว่างรอคิวราเมงครับ <laughs> ไปดูซิได้อะไร นี่ของป้าครับ ไม่รู้หรอกครับว่าอะไร แต่จิ้มจิ้มมา แล้วก็ของมาม่าครับ ก็ไม่รู้อะไรอีกเช่นกัน ก็จิ้มจิ้มมาครับ ว้าว นี่คือข้าวผัดที่เขาผัดเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแบะก่อน เพราะว่าเดี๋ยวน้องพอใจกินไม่ได้ โอ้ควันขึ้น ตบท้ายด้วยเกี๊ยวซ่าครับ โอ้ไม่รู้แหละ เทสก่อน โอ้ย ควันขึ้น โอ้ย กินไม่ได้ร้อน
รสชาติเป็นไงบ้างคะพอใจ รสชาติเป็นไงบ้างคะ นี่นะคะ พอดูจอแล้วอาการจะเป็นอย่างนี้ ให้ทุกคนรู้ไว้ รสชาติเป็นยังไงหม่าม้าถาม อร่อยอะไรคะ รีวิวรีวิวราเมงหน่อยค่ะ ราเมงรสชาติเป็นไงคะ
อร่อยยังคน
เชิญให้ทุกคนมากินนะคะ ที่ไหนคะ
ที่ไหนไม่รู้
กินขนมไม่ยอมลงครับ วันสุดท้ายครับ หนักกว่าเดิมครับ ขนกันมาเต็มเหนียว กลับมาถึงก็จะเที่ยงคืนอยู่แล้ววันนี้ พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าครับ ไปสนามบินกลับบ้านกันนะครับ วันนี้อย่างที่บอก SHOPPING อย่างเดียวครับ
ก็เลยกลายเป็นซื้อสตรอเบอรี่มา
เหรอครับ โอเค ขออนุญาตแพ็คกระเป๋าก่อนนะครับ น่าจะอีกยาวไกล วันนี้กลับบ้านกันแล้วครับ หกโมงครึ่งครับ กำลังไปสนามบินครับ See you แล้วครับ ง่วงครับ เรากำลังไปไหนครับพ่อใจ
กลับบ้าน
แล้วเรามาเที่ยวที่ไหนคะเนี่ยตอนนี้
ที่ญี่ปุ่น
พอใจเป็นไงบ้างคะ สนุกไหม มาเที่ยวญี่ปุ่น มาอีกไหมคะ อ่า โอเค งั้นบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนดีกว่านะ บอกว่าเดี๋ยวไปขึ้นเครื่องก่อนนะคะ เจอกันที่ประเทศ โอ้โหฮาว <laughs> บ๊ายบาย ไปแล้วครับ